อีกไม่ถึง 30 วินาทีเกม Black Clover Mobile จะเปิดแล้วครับทุกคนกายหงิดจะได้ใช้ชื่อกายหงิดหรือไม่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อนๆและผมขอลั่นวาจาณตรงนี้เลยว่าตั้งแต่เกมเปิดวันแรกผมจะทำยามิ5ดาวตั้งแต่วันแรกแต่ก่อนอื่นขอชื่อกายหงิดก่อน3 2 1มาแล้ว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 ตอนนี้คุณสามารถเล่น Black Clover Mobile ได้แล้วมาดิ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 ขอไปแบบรวดเร็วนะครับทุกคนเพื่อชื่อกายหงิดแล้วแล้วมาแล้วมาแล้วคลิกรัวมากกูคลิกรัวมากโอ้โหหมุนนานจัดหมุนนานจัดเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วข้ามหมดทุกอย่างไม่สนลูกใครไปครับไปครับผมทิศทาง ผมรีบมากดูจากการกดจอผมทุกคน เฮ้ย เย้กูได้ชื่อกายหงิด yes พิมพ์ถูกปะวะถูกโอเคผมใช้เวลา12 นาทีนะครับทุกคนในการที่วิ่ง quest อย่างรวดเร็วแบบกดจออย่างเงี้ย มาเลย เกม Black Clover Mobile ใช้ชื่อซ้ำกันได้ครับทุกคนและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเพื่อนๆแท้แด ป๊าบ ดูครับเพื่อนๆนี่คือเกมเพิ่งเปิดนะครับ มีกายหงิดไม่ต่ำกว่า100 คนใครคือกายหงิดตัวจริงดู มันยังเลื่อนได้อีกเหรอเนี่ยเฮ้ยเยอะเกินโอ้โห บ้าปะเนี่ยเลื่อนเท่าไหร่มันก็ไม่สุดทุกคนกายหงิดเป็นล้านโอเคครับก่อนอื่นเราจะไปเหมากันแบบทุกแพ็คเลยนะครับทุกคนนี่เอาหมดทุกอันนะครับผมคำนวณแล้วเหมาทุกแพ็คราคา 33,403 บาทขออนุญาตตื่นดึงแป๊บนึงนะครับทุกคนตื่นดึง เหมาทุกแพ็คเสร็จสิ้นอย่างที่เห็นเลยครับว่าเราได้เพชรดำและตั๋วสุ่มกาชาอย่างมหาศาลรับให้หมดแล้ว ทองเรามี5 ล้านบวกๆเลยนะครับทุกคนส่วนเพชรดำจะอยู่ที่ 33,000 และตั๋วสุ่มกาชามี498 ใบครับทุกคนสุ่มกันยับยับยามีผม5ดาวแน่นอนถ้าไม่เกลือจนเกินไปและเซิร์ฟเปิดมามีตู้กาชาเยอะมากๆนะครับแถมมีตู้ raid ยามิสกิโร่หัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์กระทิงดำอย่างเท่ครับแต่ผมจะสุ่มตู้นี้ครับตู้กาชาตัวละครซีซั่น1เหล่าแก๊งนักเรียนครับทุกคนเพราะผมศึกษา meta แล้วถามเพื่อนที่เล่นเซิร์ฟนอกมาแล้วนะครับ3ตัวนี้โคตรของโคตรตึงตึงทุกตัวนะครับไม่ว่าเราจะได้ตัวไหนและยามิชุดครูพละเนี่ยก็จะเป็นยามิฟ้าที่เก่งกว่ายามิแดงตู้นี้นะครับทุกคนโอเคทุกคนผมตื่นเต้นว่ะ498
おい小僧、出番だ。
ใบ ยามิผมจะ5ดาวไหวปะวะทุกคนแต่ผมบอกแล้วว่าผมจะทำยามิ5ดาวตั้งแต่วันแรกถ้า498 ใบยามิผมไม่5ดาวผมก็จะเติมสดกดเพชรดำสดๆมาดิชายผู้ที่ต้องการจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ไปสุดอยู่แล้วครับทุกคนโอกาสออกคือ 0.5 ทุกคนโอเค ถือว่าเป็นเรทที่ได้อยู่หรือเปล่านะ ประนาม10ใบแรก10 roll แรกคุณปู่กูจะลืมตาไหม10 roll แรกคุณปู่ก็หลับตาปี่เลยทุกคน ได้เห็ดมาสตะเกะมาถึง3หน่อ ไปยาวครับเพื่อนๆจนกว่ายามิเราจะ5ดาว ลืมตาชิบหายแล้วทุกคนอย่าบอกนะว่า Open Beta กันอยากจะเกลือจัดอย่าใจเสียแล้วกดต่อ ไปครับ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 ลุงไม่มาอีกแล้ว
強力なんざごめん。
มึงมาทำไมไอ้สองพี่น้องอาบน้ำในคลองลืมแล้วป่ะทุกคนรอบเนี้ย ผมว่าลืมชัวร์รอบเนี้ย โนเอลตามพี่ๆมาติดๆโรที่50แล้วนะ ลืม พี่อะไรวะเนี่ยผมว่ามีกลิ่นไอ้แกลืมไอ้แก70โรแล้วเพื่อนๆไอ้แก่มันยังไม่ลืมตาเลยอะแกนดาบโอ้โหแก
อย่าเพิ่งถอดใจท่านมันยังพอมีหวังอยู่
แย่แล้วทุกคน passive ราชาเกลือของกายหงิดมันทำงานแล้วว่ะมันทำงานอย่างหนักหน่วงด้วย80 roll ปู่ไม่ลืมตาเลย ลืมลืมสักทีกว่ามึงจะลืมมึงล่อกูไป80 roll แล้วลุงมาแค่อันเดียวครับทุกคนเฮ้ยสองสองลูกสองลูกสองลูกสอง มาฮึบ
หน่วยกระทิงดำ หน่วยอัศวินที่ลือกันว่าชอบก่อเรื่องมากกว่าสร้างผลงานนั่นน่ะเหรอ
ยามิ เอาเอ้ยกูเห็นมึงเป็นตาสวินดำกูนึกว่าได้ยามิแต่วาเนซ่ากระทิงดำสิโอ้ยอะ
あら、私を呼んだの？
ยามิมาจริงแต่เป็นหน้า skill ครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรหน้า skill ผมก็จะจัดเหมือนกัน และ SR อันนึงน่าเป็นตัวละครนะผมว่ามาดูกันครับว่าตัวละคร SR ที่เราได้จะเป็นคำพูดของใครระหว่างยามิแอสตาแล้วก็มิโมซา มึงมาได้ไงนี่โอ้โหทุกคน SR แตก2แต่เป็นหน้า skill หมดเลยโอเคทุกคนอย่าเพิ่งใจเสียเว้ย มันเพิ่งแค่90 โล มาแน่ มันเริ่มลืมรัวๆโอ้โหแล้วลุงอันเดียวท่ามกลางเขียว9อันครับผมของดีท่ามกลางเกลือทั้ง9ผมบอกเลยว่าช็อตนี้ยามิมาชัวร์กดข้ามไม่ต้องรู้คำว่าใคร
僕の研究の役に
อยากช่วยฉันโอ้โหมึงรุนแรงหาพ่อ
立ちたいよね。わーお、君を解剖して
กูสุ่มจูเรตซีซั่น1ผมได้เชลลี่
ซาบซึ้งที่ได้เจอกันสิ งั้นก็จับชำแหละพวกแกทุกคนเลยดีไหมนะ
มึงหลอกหลอนกูตั้งแต่โค้ดเบต้าแล้วนะหลุด rate ครับทุกคนตัวละครได้มาก็หลุด rate กูอย่างชอบเลย100 roll แล้วครับ ข้ามไปเลย เฮ้ย นี่เดี๋ยวว่าไอ้ร่าผมแตก4อันติดเลยนะ4อันติดเลยนะครับ มันจะได้สิ่งผมต้องการแล้วมั้งหรือเปล่าไม่ได้นะได้เป็นหน้า skill เป็นหน้า skill ของหัวหน้าหน่วยราชสีชาติ110ทุกคน เฮ้ยลุงใหม่แล้วว่ะเฮ้ยแต่ผมมาจริงนะ5อันติดแล้วเนี่ยลุงเนี่ยเอ็นอาร์5อันติดแล้วแต่ขอเป็นคำพูดมันปล่อยมันนะเฉยๆมันมาแล้วตัวตู้เด็กของผมแต่ไม่ใช่ยาไม่ได้เป็นชายผู้มีเวทมนต์คือการไม่ยอมแพ้บ้าง
การไม่ยอมแพ้นี่ละคือเวทมนต์ของฉัน
แอสตาแดงครับทุกคนเก่งเหมือนกันแต่ผมไปถามคนที่เล่นนอกมาอนาคตจะมีตัวที่เก่งกว่านั่นก็คือโนเอลชุดว่ายน้ำแต่อีกสักพักใหญ่ๆกว่าจะมาเพราะงั้นผมก็ปั้นแอสตาไปก่อนแล้วกัน ตัวแรกที่ผมจะปั้นสุดใน ID ก็คือยามีคูพละนะครับทุกคนยามีฟ้าโอเคได้ตัวตู้ได้มาแล้ว1ตัว เดี๋ยวนั้นอาแตก6แตก7ไปเลยปะหยุดแตกแล้วครับ เกลือ อย่าย่อท้อและมุ่งสู่ roll ที่140 roll ครับ มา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 อันกลางอันกลางขอเป็นยามิยามิใช่ไหม ผมได้กลิ่นความมืด ได้กลิ่นมาทุกคนความมืดอะ โอ้โหหน้า skill อีกแล้วครับว้าวมาตามตัวละครเลยนะครับอัสตาหน้า skill สวยอยู่สวยอยู่ แล้วผมก็ข้ามไปอีกทีไงรุ้งไม่แตกแล้วไง160 roll แล้วครับและอันนี้มันเงินผมจริงไงเงินผมจริงไงเวลาเกินแต่ละทีผมเจ็บปวดจริงแล้วไงไม่เหมือนโค้ดเบต้าแล้วไง170ครับ รุ้งมารุ้งมาทุกคนยามิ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 โอ้โหแอสตาป่ะแอสตาซ้ำทุกคนกูบอกกูจะปั้นยามิ5 ดาวเมื่อแอสตากูมาถึง2ดูทรงแล้ว มันจะได้ปั้นอัสตา5 ดาวแน่ๆเลยเฮ้อ190 roll แล้วครับจะเข้าการันตีแล้ว ยังคงเกลือ200 roll ฮึบ มาไหมมาปิดงานของการันตีทุกคนยามิปิดงานให้หน่อยยามิขอร้องครับพูดว่า
今ここで限界を超えろ。
เย้ โจเก้าเก้าขีดจำกั
おい小僧、出番だ。
ด มายามิซิเคฮิโร่แตก
ไงเจ้าพวกติงตองทั้งหลายสบายดีไหม
คุณยามิในที่สุดก็มาได้สักทีนะครับ
เห็นแค่คำพูดคือรู้เลยว่ายามิเราแตกครับสวยจัดสวยจัดสวยจัดแบบนี้ดีจัดแบบนี้ดีจัดแบบนี้ดีจัด ต้องอย่างนี้ดิวะแล้วเข้าการันตีแล้วไงการันตีรอบนี้ยามิผมมาอีกตัว เพราะกายอีกคือผู้ใช้ยามิโนหนึ่ง ยามิต้องอยากอยู่ในไอดีผมอยู่แล้วทุกคน สมุดเล่มนี้แหละ คือสมุดธาตุมืดของยามิ ตราหน่วยกระทิงดำ ผมบอกแล้ว
お任せください。
ทำไมเสียงยามิกูแปลกๆ
お、友達になろう。
อัตตา3ตัวเลยการันตีที่ผมได้อัตตา3ตัวเลยทุกคนโอ้โห ตู้ reset แล้วครับแล้วยามิมาแค่ตัวเดียวเองอะ
お、友達になろう。
อัพดาวบักอัสตาก่อนเลยเวลาอัพดาวจะทำให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาลด้วยการเพิ่ม stat และพลังนะครับแต่ถ้าเกิดเราอัพถึง2ดาวก็จะเสริมแกร่งให้กับ passive ของเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นพอ5ดาวมันก็จะยิ่งอัพเกรด passive ของเราให้ตึงยิ่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเรามาขึ้นแอสตาสู่2ดาวเลยครับผมเสริมแกร่งดาวแรกไป ยูฮูทำไมมันไม่ใช่ยามิวะ โอ้โหตอนอัปเกรดดาวนี่คือแบบ ทรงพลังจัดนะครับพลังขึ้นมาเยอะมากขึ้น2ดาวต่อครับรอบนี้ได้ passive ด้วย skill ติดตัวครับผมไป อัสตาแดงชุดนักเรียน2ดาวมาเด้ เน่พลังขึ้น 1,400เลยนะครับทุกคนกลับไปสุ่มกาชากันต่อ เราเข้ารังกระทิงดำมายืนข้างยามีก่อนทุกคนเพื่อทำให้โอกาสออกยามีเพิ่มขึ้นก็ขอซัดเลยละกันครับผมมุ่งกันต่อแบบต่อเนื่องเอเดนอาร์แตกตั้งแต่ roll แรกนะครับแล้วก็เป็นหน้า skill ของอัสตาอีกแล้วไป10 roll 230 roll แล้วครับ ฟ้าเขียวไม่ชอบเลย2สีนี้แล้วก็ยังคงฟ้าเขียวอย่างต่อเนื่อง250 roll แล้วเพื่อนๆยังได้ยามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นโอ้ my god 260 roll ยามีมิสเกฮิโร่270 roll โอ้รุ้งกูอยู่ไหนหมดไม่รู้เลยและมันก็ไปสู่280 roll แล้วครับตัวสุ่มผมล่อยไหลเรื่อยๆ290 roll รุ้งกูอยู่ไหนพอมันเกินรัวแบบนี้เดี๋ยวมันจะเหมือนตอนครั้งที่แล้วทุกคนมันจะมารุ้งแบบรัวๆเนี่ยครับนี่ไงล่ะรุ้งไหมล่ะมึงไม่มีสักอันเลยเวน มันจะรุ้งรัวแบบไม่ให้เราได้ทันตั้งตัวรุ้งเฮ้ย มึงหายไปนานแล้วไอ้เวน320 roll แล้วนะเฮ้ย รุ้งกูอยู่ไหน330 roll รุ้งกูก็ยังไม่มาแปลกๆอันนี้แปลกๆตั๋วสุ่มกาชาผมจะหมดเพิ่งได้ยามีแค่ตัวเดียวยามิ มึงมาทำไอ้ตะกแตนตำข้าว360 roll และ370 roll แล้วก็ ยามีตัวที่2มาแล้วยังห่างไกล5ดาวมากเลยนะกายหงิดแต่ผมยังไม่ย่อท้อ โอ้โหหน้า skill การันตีรอบนี้ผมเกลือมากเลยว่ะทุกคนแม้จะได้ยามีมาตัวหนึ่งก็เถอะ SR แทบไม่แตกเลยเฮ้ยแต่นี้ไอ้ด้าแตก2นะครับแต่เป็นหน้า skill หมดเลยเข้าสู่การันตี ผมได้เป็น มิโมซ่าครับทุกคนมิโมซ่าเก่งมากทุกคนใช้ได้โคตรยาวปัจจุบันเซิร์ฟนอกยังใช้กันอยู่โอเคผมได้ SR ตัวตู้ rate ครบแล้ว3ตัวแต่ภารกิจผมยังคงดำเนินต่อไปก็คือการทำยามิ5ดาว420 roll แล้วครับพอยิ่งสุ่มเยอะลุงเริ่มไม่ออก410 roll แล้วครับ440 450 Oh my god 460 470
ไม่มีอะไรเลย
SSR ผมอยู่ไหน480 roll SR ผมแตกครับแล้วก็เป็นหน้า skill อีกครั้งหนึ่งสำหรับยามิมารัวมากๆกูสุ่มหาตัวละครมึงหน้า skill แม่งมารัวๆเลย โอ้ยยามิยามิขอร้องขอร้องโอ้ เอส มาเด้อยามิกู2ดาวแล้วแต่ตัวกาชาผมหมดแล้วทุกคนกดเพชรไปดิครับ ผมบอกแล้วผมไปสุดจริงๆการใช้เพชรสุ่มกาชาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะแต่ศักดิ์ศรีจักรพรรดิเวทมนต์มันค้ำคอทุกคนผมกดเพชรสด 1,200 เม็ด ยามิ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  สวัสดีครับ แอตตากู4ดาวแล้วยามิขอร้องขอร้องโอ้ กูเกลียดมึงมากเลยมึงรู้ไหมเนี่ยไอตัวเนี้ยโหรอบเนี้ยคือแบบเจ็บปวดของจริงทุกคนเข้าเพชรดำเน้นๆเนี่ยยามิยามิ โอ้โหแอตตา5ดาวแล้วทุกคนแอตตาคือได้อีกตัวนี่คือ5ดาวแล้วทุกคนอะคุณน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองก็อยากมาร่วมรบกับผมสวยอยู่สวยอยู่ไปครับตัวละครผมเริ่มแตกรัวๆแล้วนะเฮ้ยแตกสองแตกสองตัวไม่ยังไม่ใช่ตัวไม่ยังไม่ใช่ตัว ไงเรียกผมว่าโนเซลหงิด <laughs> มึงหลุด rate 2ตัวและเป็นตัวเดียวกันและเป็นตัวที่ แบบมาทำ ไอ้ทรงผมประหลาดท้อเลยว่ะโลเมื่อกี้ผมท้อเลยว่ะทุกคน580โลแล้วครับเพชรดำผมจะหมด ยามิยามิ มิโมซ่าโอเคเธอเก่งเธอเก่งเปิดโหดมากเกมเพิ่งเปิดวันแรกผมเปิดกาชาโหดมากลุงไหมอันแรกไม่รู้ทุกค และการันตีมันจะออกมาที่ใครโอกาสได้ยามิคือ1 ใน 3แต่จะเป็นมิโมซ่าผมก็ไม่ว่ากัน ขอแค่ ไม่ใช่ อัสตาก็พอเพราะว่าอัสตาผมมันใกล้จะ5 ดาวอยู่แล้วตัวอื่นมันตามมาไม่ทันแล้ว งูสีทองหรือว่าอัศวินดำอัศวินดำทุกคนไม่ใช่อัสตาขอร้อง
今ここで限界を超えろ。
โอเคทุกคน สวย
おい小僧。
บอกแล้วผมจะเอายามี5 ดาวคือต้องทำเว้ยไปผมขาดยามีอีกแค่2ตัวเรื่องเงียบครับทุกคนคือตัวกาชาเลยครับ นี่ออินเลย99ใบผมเจียมตัวกับดวงตัวเองดีทุกคนมาและนี่คือการใช้เพชรดำแบบบ้าคลั่งนะครับจาก 30,000 กว่าเม็ดเหลือ280เม็ดในเวลาอันสั้นแล้วผมก็ยังคงสุ่มอย่างต่อเนื่องดูทรงแล้วได้เติมเพิ่มแน่นอนแต่เราไปให้สุดแล้วหยุดที่ยามี5ดาว ลุย
皆さん、ごきげんよう。
มิโมซ่าธรรมดานะครับไม่ตึงเท่าไหร่เผลอแป๊บเดียว620 โรแล้วนะจ๊ะอย่าบอกนะว่าการอยากจะสุ่มกาชา1,000 โรตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดเหมือนโค้ชเบต้าเลย มันมาแล้วทุกคน รุ้งของกายหงิด
君も僕の友達になって。
จงข้าวขีดจำกัดจงข้าวขีดจำกัดจงข้าวขีดจำกัดก้าวข้ามขีดจำ กูอยากได้ยามิแต่เมียมันมาอย่างชอบ
ฉันน่ะชอบผู้หญิงแกร่งนะ
เพื่อนๆครับรุ้งมันโผล่มาล่าสุดตอนไหนผมจำไม่ได้แล้วอะแต่ที่รู้เราสุ่มไป770โรแล้วนะครับทุกคนก็ยังคงไม่มาครับ780โรครับเพื่อนๆ และจนตอนนี้ตั๋วกาชาและคริสตัลของผมก็หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ รุ้งก็ยังไม่ออกมา นานี่เกลี้ยงเลยเพชรดำกับตั๋วสุ่มกาชาที่เหมามาแต่เราไปต่อเติมเพิ่มสักครู่ครับ แล้วเราก็จัดแพ็คใหญ่มาเพิ่มอีก10แพ็คครับผม 56,000 เม็ดยังไงยามิผมก็5ดาววันแรกครับทุกคน <laughs> ส่วนมึงก็ลืมตาบ้างนะไอ้ปู800โรครับผม และการันตีตัวที่4จะเป็นยามิสกิฮิโร่หรือเปล่ากระทิงดำกระทิงดำเกรียม ยามิ
今ここで限界を超えろ。
มา
出番だ。
เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ยามิเราขาดอีกแค่ตัวเดียวก็จะทะยานขึ้นสู่5ดาวตันแล้วครับสวยจริงๆแล้วยามิตัวที่6หรือว่าดาวที่5เนี่ยผมไปทำภารกิจประตูแห่งการพบพานก็ได้นะครับแต่ผมจะสุ่มกาชาจนยามิ5ดาวครับผมส่วนไอ้ภารกิจเนี่ยผมไปเอาเป็นมิโมซาแทนละกันเลยครับสุ่มกาชาหายามิตัวสุดท้ายได้810โรแล้วเพื่อนๆยาฮู หรือว่าจะจบแล้วทุกคนสปลเฮ ยามิสกุโอ้โหอัตตาเราขึ้น5ดาวเป็นตัวแรกของ ID ครับทุกคนสำหรับอัตตาชุดนักเรียนผมไปแวะขึ้นก่อนเลยละกันและตอนนี้อัสตาของเราก็ทะยานขึ้นสู่3ดาว เย้ 4 ดาวต่อเลยครับทุกคน และอัสตาชุดนักเรียนของกายหงิดก็ทะยานขึ้นสู่ 5 ดาว ตั้งแต่วันแรกที่ Black Clover Mobile เปิดเลยครับผมปลดล็อก achievement อะไรด้วยไม่รู้นะครับบางอย่างไม่ทันแล้วก็ 5 ดาวอย่างแท้ครับ ดูยามีตามมาต่ออีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นพลังขึ้นกันแบบแน่นๆตึงจัดครับ 5 ดาวเต็มมาดีครับ 5 ดาวของแท้ยามิสกิฮีโร่เอาตัวละครใหม่เธอต้องการช่วยเหลือตัว yes
何？おじさんの力が必要？
สวยครับทุกคนแบ็คโค้ด beta กูจะไม่อยากได้มึงแต่ยินดีต้อนรับสำหรับ
おじさんも娘が3 人いてね。
Open Beta ไอ้แก่โลตัส
โดนเด็กเพี้ยนๆหมายหัวเข้าให้ซะงี้
มันเป็นตัว meta ที่เก่งมากๆครับแต่ตอน closed beta ผมไม่รู้ว่าไอ้แก่นี่มันเก่งทุกคนไอ้แก่จากอาณาจักรไดมอนด์คือ number one number ตึงเลยนะครับแล้วผมก็ได้มาครอบครองก่อนที่ยามิจะมาถือว่าสวยจัด very good ดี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 มาแล้วเว้ยยามิมาแล้วเล่มเนี่ยทุกคนเล่มสามแฉกธาตุมืดยามิสกิฮิโร่ โอ้โหหน้า skill ครับผมได้การ์ดลมหายใจแห่งแสงสว่างอีกแล้วนะครับ มาเบิ้ลเบิ้ลยามิสุกิโร่โอ้หน้า skill อ่ะทุกคนเป็นหน้า skill ของมิโมซานะครับน่ารักสุดๆคาวาอี้สวนดอกไม้เกือบ มาแล้วมาแล้วเล่มขวาเฮ้ยสองเล่มสองเล่มสองเล่มทุกคนมันต้องมาสักอันคือมันต้องมาสักอันเว้ยมันต้องมีสักเล่มที่เป็นยามิเชื่อผมทุกคนเชื่อผม trust me trust me หน้า skill เชื้อพระวงศ์รู้นี่อันหนึ่งทุกคนรู้เล่มสุดท้าย เป็นยาโอ้หน้า skill 2อันเลยทุกคน อ๋อกูท้อกับมึงเหลือเกิน roll ที่920แล้วครับ แล้ว roll ที่930มันมา ยังไม่ถึงเลย มาแล้ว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  ตักกะแตน โอ้ยกูร้อนมามันยังใหม่เล่มยังใหม่เล่มมันยังให้ความหวังของอีกเล่มทุกคนและเล่มนี้ต้องมาแล้วป่ะมาแล้วป่ะเป็นหน้า skill ครับ skill ของมิโมซาโอเคได้อยู่ไปยังไงในอนาคตผมก็จะมาเปิดตู้กาชาหน้า skill อยู่ดีทุกคนเอาสุด960 roll แล้วนะครับ ยามิ5ดาวจะจบที่1,000 roll ไหมมาดูกันหรือจะจบที่960 roll นี้มันรุ้งรัวมันรุ้งรัวข้ามไปแบบนี้แล้วสี่รัวแล้วไปแล้วยังไม่สี่โอ้ยดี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 โอเคโอเคไม่บ่นไม่บ่นไม่บ่น <laughs> เก่งเก่งไอ้แกเก่งมาเยอะเว้ยโอ้โหแหมมึงเอ้ย closed beta มึงมาจนกูอัพแทบ5ดาวได้แล้ว open beta มา2ตัวเองนะแหมบ่นนิดบ่นหน่อยไม่มาเลยนะแกบอกแหมที่ตอนนี้มาอยากได้กูนะมึงตอนนี้ผมไม่สนคุณหรอกไอ้แกสนยามิเฮ้ยทุกคนสุดยอดไปเลยว่ะ990 roll แล้วครับคลิปนี้นี่เกมเปิดวันแรกผมจัด1,000 roll เลยเหรอวะเนี่ยอย่างชอบเลยครับทุกคนอุ้ยรุ้ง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  อุ้ยสองเล่มสองเล่มสองเล่มอีกแล้วมันต้องมาแล้วป้าทุกคนมันจะหลุดเรอะไรบ่อยขนาดนั้นยามิสเกโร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  ยามิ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 
今ここで喧
เรียบร้อยครับทุกคนยามิของผมกายหงิด5 ดาวเป็นที่เรียบร้อยสวยสำหรับยามิสเกฮิโร่ชุดพละวิทยาลัยโคเวอร์
おい小僧、出番だ。ที่บ้านเกิดของฉันน่ะมีคำกล่าวว่านักรบพูดแล้วไม่คืนคำ
โอเคอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรมารู้กันครับ เป็นหน้า skill ครับเพื่อนๆ 1,000 roll ครับทุกคนเพื่อเอาการันตีเลยก็หวังว่าจะเป็นมิโมซานะครับเพราะว่าแอสตากับยามิของเรามัน5ดาวตันแล้วไง roll ที่ 1,000 เกลือครับการันตีจะเป็นใครมารับชมกันเพื่อนๆการันตีตัวที่ 5,000 roll มิโมซามิโมซา หน่วยรุ่งอรุณสีทองหน่วยรุ่งอรุณสีทองหน่วยรุ่งอรุณสีทองสวยจัดครับเพื่อนๆฉันจะรักษาทุกคนเองค่ะ
私が皆さんを癒します。
อาสตา
治療は私に任せてください。
โอ้ สวยงามฟุ้งฟริ้งมิโมซาเวอร์มิเรียชุดนักเรียนนะครับผมจากหน่วยรุ่งอรุณสีทองสวยครับการสุ่มกาชาพัน roll ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดวันแรกเสร็จสิ้นกายหงิดก็ได้สิ่งที่ต้องการแล้วครับมิโมซาขึ้นสู่2ดาวก่อนเลยโอ้โหมิโมซานี่เราได้แค่3ตัวเองนะครับทุกคนเย้นี่น่ากลัวจังเลยอ่ะน้องทำหน้าดุน่ากลัวจังดูหน้าน้องดิทุกคนอัพมิโมซาขึ้น2ดาวเย้ อ้าวเหนียวเหงา2ดาวก็ปลดล็อก passive ก็ถือว่าเจ๋งแล้วทุกคนไปต่อที่
おい小僧、出番だ。
ยามิ อัพแบบรวดเดียวให้ขึ้น5ดาวไปเลยครับตอน2ดาวจะทำให้เราทำ damage แรงขึ้น 10% นะครับแล้วตอน5ดาวล่ะเมื่อเริ่ม turn ให้ผล buff SP +1 สวยยานยามิชุดนักเรียน คุณครูพระรุ่นนี้ไม่น่าใช่นักเรียนแหละ จงก้าวขีดจำกัด1ดาว ไปยามิกูขอสั่งให้มึงจงก้าวขีดจำกัดตัวเองซะทะยานไป2ดาว ก้าวข้ามไป2ดาวพลังเด้งรัวๆแบบโนอีโก้เสริมแกร่งจอมเวทยามิครับก้าวข้ามจำกัดเป็น3ดาวครับทุกคนบึ้ม และยามิก็ยังคงก้าวข้ามขีดจำกัดอย่างต่อเนื่องทะยานเป็น4ดาวปังโอ้ yes ละปิดฉากด้วยยามิ5ดาวตั้งแต่วันแรกที่ Black Clover Mobile เปิด โอ้ย เดี๋ยวครับขีดจำกัด และมันก็5ดาวจนได้ แต่เพิ่มแบบเน้นๆ พลังเพิ่มแบบจุกๆเดี๋ยวต้องไปฟาร์มอีกเยอะนะครับทุกคน อัพขึ้นเวล60 อีก ยังฟาร์มได้อีกหลายอย่างนะครับ รวมถึงพวกค่ามิตรภาพด้วย ต้องทำ L อง LR อีก หน้า skill SR ผมได้มาถึง 18 skill และเป็น skill ของยามิชุดนักเรียนถึง 3 เล่มนะ ก็ใส่หน้า skill ให้เลยดีครับ รับไปเลย ยามิครูพละ ต้องรับการ์ดยามิครูพละไปเหมือนกัน โอ้โห พลังขึ้น1,500เลยนะ แล้วเสริมแกร่งอะขึ้น1ดาว เก่งขึ้นอีก ไม่พอครับคนพลังขึ้น300ไม่พอครับ อัพไปอีกใบเป็นการ์ด2ดาว เร็วๆนี้เดี๋ยวการ์ดยามีขึ้น5ดาวตามต่อไม่ต้องห่วงอังอีมันเอาสุดทุก way อยู่แล้ว วันแรกก็เอาประมาณนี้ก่อนละกัน เหล่าตัวกาชาตู้ตัวละคร S1 สุดโหด แก๊งชุดนักเรียนทั้ง 3 ตัวมิโมซา2ดาวแอสตา5ดาว และยามิ5ดาวตึงๆ อย่างที่เห็นแล้วครับทุกคนว่า Black Clover Mobile Rise of the Wizard King เปิดให้บริการในเซิร์ฟไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับทุกคน นายก็เป็นได้นะ อัศวินเวทมนต์อ่ะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS และ Android ครับทุกคน เกมเปิดแล้วมาสนุกกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนผมต้องฟาร์มอีกเยอะยันหว่างแน่นอน เพราะทรัพยากรตัวนี้ผมเยอะมากๆ และพอผมฟาร์มทุกอย่างจนสุดเมื่อไหร่ ผมจะมารีวิวตัวละครอีกทีหนึ่งคอนเทนต์คลิปหน้าคงหนีไม่พ้นรีวิวยามีแอสตา5ดาว รีวิวด้วยการขึ้นสู่อันดับ1เย้แย่
ข้ามขีดจำกัดให้ได้ที่นี่ตอนนี้
今ここで限界を超えろ。それしか
นอกจากนี้ก็ไม่มีทางอื่นแล้ว
道はねえ。おい小僧、出番だ。
ไปคุยกับลากมะม่วง
久しぶりだぜ。全力を出すのは。
ดาบผ่ามิติ